สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมานะคะ เปิดไพ่ให้กับเพื่อนๆ ใครยังหยุดกันอยู่บ้างเอ่ย วันนี้วันจันทร์นะคะ จันทร์ที่สองมิถุนายนนะคะ วันหยุดหยุดสี่วัน พรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนอยู่ ส่วนใครที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัย เที่ยวให้สนุกนะคะ ลุกนั่งสบาย <laughs> นะคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ หน่อยก็มีหัวข้อมาสอบถามองค์ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สำหรับใครที่มาพบเห็นคลิปนี้ มีอะไรอยากที่จะบอกจะกล่าว เป็นในเรื่องของหัวข้อวันนี้เลยก็คือ สิ่งไหนที่ควรลด และสิ่งไหนที่ควรเริ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าสิ่งไหนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลดนะคะ ได้ลดลงหรือว่าให้หยุดหรือว่าให้พักนะคะ หรือว่าให้พิจารณาดูต่อว่าควรที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็น general reading เนาะ เป็นการอ่านโดยรวม ส่วนใครที่อยากที่จะดูดวงเฉพาะเจาะจงก็สามารถทักมาหาหน่อยที่บ้านเขียวได้นะคะ แอด Kulyada Tarot นี่แหละนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน สิ่งไหนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เห็นว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ควรที่จะมีการลดนะคะ ลดและเพิ่ม ลดและเริ่ม เดี๋ยวเอาลดก่อนนะคะ มาดูกันเทหมดหน้าตัก แสดงว่านะคะ จริงๆแล้วคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ให้ใช่ในเรื่องของความรักนะคะ หน่อยรู้สึกว่าการรักใครสักคนเนี่ย การเทหมดหน้าตักจริงๆแล้วถ้ามันเป็นทั้งสองฝ่ายมันก็ควรจะดีเนาะ เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับพร้อมกัน แต่ในที่นี้นะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ อยากจะให้หน่อยมาสื่อสารว่าสิ่งไหนที่จะควรลด น่าจะเป็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีความแบบทุ่มเทนะคะ ให้ใจกับใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ดี กัลยาณมิตรก็ดี สังคมก็ดี คุณเป็นคนที่มีความจริงใจอะนะคะ แต่หน่อยไม่ได้บอกว่าการจริงใจเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ การจริงใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าการถ้าสมมติว่าเราจริงใจกับใครแบบไม่เหลือพื้นที่เอาไว้ให้กับตัวเองบ้างเลยเนี่ย หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มีความคาดหวังนะคะ คาดหวังสูง และเมื่อได้รับผลที่ตามมาไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองลงทุนหรือว่าส่งไปให้เนี่ยนะคะ ได้รับน้อยกว่าที่ส่งไป คุณจะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์นะคะ สำหรับคนที่มีความคาดหวังนะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย การที่เราเป็นคนที่มีความจริงใจอ่ะดี เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อ่ะดี แต่ว่ามันต้องให้ให้ถูกคนนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าทุกวันนี้นะคะ โลกมันเปลี่ยนแปลงไป มันอาจจะไม่เหมือนเก่าแล้ว มันอาจจะไม่เหมือนก่อนแล้ว ที่เมื่อก่อนเนี่ยการใจซื้อใจมันยังได้เนาะ แต่ทุกวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีเรื่องผลประโยชน์ ไม่ว่าจะ อ่า ดีขนาดไหน ซื่อสัตย์จริงใจขนาดไหน สิ่งที่เราได้รับกลับมามันอาจจะไม่ได้ในอย่างที่เราทุ่มเทเพียรพยายามไป หรือบางคนอาจจะกำลังคิดอยากที่จะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณจงศึกษานะคะ คนที่จะเข้ามาเป็น partner คนที่จะเข้ามาร่วมทุน หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้านะคะ ต่างๆ บางร้านนี่ให้เครดิต บางร้านก็ให้เอาไปก่อนแล้วจ่ายที่หลังนะคะ ทุกวันนี้มันต้องดูเนาะทุกคน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันต้องมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น มีกฎระเบียบมากยิ่งขึ้น มีสิ่งที่เข้ามารองรับมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราการที่เราเป็นคนที่ทุ่มเทหมดใจบางทีมันอาจจะได้กลับมาไม่คุ้มเสีย นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกให้ลดนะคะ เทหน้าตัก เทหมดหน้าตักนะคะ ความรักคนนี้ <laughs> ผู้ชายคนนี้เทหมดหน้าตัก ถ้าสมมุติเจอคนที่เขาก็รักเราสุดหัวใจ อันนี้เป็นอะไรที่มันคงจะดีมากๆเลย แต่เอาเป็นว่านะคะ ขอให้เผื่อใจเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ควรจะลดนะคะ การที่เราจะทำอะไรสักอย่าง ขอให้ศึกษาข้อมูลให้ดีๆ เพราะบางอย่างมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง บางอย่างมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่บางทีมันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ธุรกิจใหญ่ธุรกิจเล็กขอให้หาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูสิ่งที่เราควรจะลดอันดับที่สอง ความฝัน หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ควรจะลดในเรื่องของความฝัน จริงๆแล้วการที่เรามีความฝัน การที่เรามีความหวังเนี่ย จริงๆมันก็ดีนะคะทุกคน แต่บางทีเนี่ยในรูปเห็นไหมคะ หน่อยมีความรู้สึกว่ามีความฝัน แต่ถ้าไม่ลงมือทำ ไม่ลุกขึ้นมาปฏิบัติ ไม่ลุกขึ้นมาเริ่ม ความฝันมันก็เป็นได้แค่ความฝัน มันก็เป็นความฝันลมๆแล้งๆเนาะ มันเป็นความฝันที่มันไกลเกินไป แต่ถ้าคำว่าลดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าการที่เราลดความฝันให้มีขนาดเล็กลงอ่ะ เพื่อที่เราจะได้ไปถึงฝัน และเราจะได้รู้สึกขอบคุณตัวเอง รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกมี passion รู้สึกมีแรงที่จะทำในสิ่งที่ฝันที่ใหญ่ขึ้น เหมือนกับการสร้างฝันเราต้องทำให้มันเป็นระบบ ทำให้มันเป็นชั้น ทำให้มันเป็นเหมือนกับเป็นทีละ step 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 ไป เป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ อีกนัยหนึ่งเลยก็คือหน่อยมีความรู้สึกว่าในภาพเนี้ยนะคะ ความฝันของคุณก็คือการที่คุณอยากที่จะแต่งตัวภูมิฐานนะคะ เป็นนักธุรกิจนะคะ แต่ว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าการลดในที่นี้หมายถึงอย่าเอาเวลาไป บางคนเนี่ยจะบอกว่าฝันเยอะแยะมากมาย วางแผนเอาไว้เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จับไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วยังจับจุดไม่ได้ว่าเป้าหมายที่แท้จริง สิ่งไหนที่เราที่อยากที่จะทำให้มันถึงความฝัน สิ่งไหนที่เราอยากจะทำให้มันไปถึงปลายทาง เพราะว่ามันกระจัดกระจายมันเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นควรจะลดความฝันให้มันเหลือน้อยลงนะคะ อย่าเยอะ เพราะถ้าเยอะเนี่ยมันกระจัดกระจาย คุณกระจายพลังงานไปยังไง สุดท้ายเหมือนเป็ดนะคะ ทำได้ทุกอย่างแต่ว่าทำได้ไม่ดีสักอย่างนะคะ เอาเป็นว่าความฝันนะคะ คือสิ่งที่ควรที่จะลดลง คือทำทีละอย่าง ฝันทีละอัน ฝันทีละชั้น ฝันทีละระดับนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ สิ่งที่เราควรจะลดอีกอย่างหนึ่ง ต้องมีสติ โอเค อันนี้อันดีนะคะ ลดในเรื่องอะไร บางทีเนี่ยหน่อยว่านะ บางคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่เรียกว่า เห็นไหมคะ เดินอยู่บน เส้นด้ายนะคะ อยู่บนฟ้าใช่ไหมคะ ที่มีเส้นด้าย ต้องมีสติ ความจริงแล้วอ่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าสิ่งที่เราควรจะลดเลยก็คือลดในเรื่องของการทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงมากเกินไปนะคะ มันดีตรงที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีสตินะคะ มีความคิดมีการไต่ตอง แต่ว่าถ้าเราทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงหรือว่าเลือกในสิ่งที่มันมีความเสี่ยงกับตัวเองมากไป ถ้าสักวันหนึ่งมันพลาดหรือว่ามันผิดหวังขึ้นมาเนี่ย หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณคงจะมีความรู้สึกเสียใจไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเลยก็คือการที่ต้องมีสติในที่นี้ก็คือหากเราเลือกได้อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเสี่ยงน้อยและเห็นผลชัดเจนหรือว่าเห็นความเป็นไปได้เนี่ยเราค่อยลงมือทำนะคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าสองฝั่งซ้ายขวาอันนึงสามอันนึงสองนะคะ ผลตอบแทนมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นบางอย่างสิ่งที่คุณทำอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันผลตอบแทนมันใกล้เคียงกัน เราก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเลือกในสิ่งที่มันมีความเสี่ยงสูงแล้วได้ค่าตอบแทนสูง เพราะบางทีฝั่งที่มันความเสี่ยงต่ำแต่ว่าค่าตอบแทนไม่ได้สูงมากแต่อย่างน้อยมันผลอ่าของเขาเรียกว่าความเป็นไปได้มันก็ยังมีมากกว่านะคะ ดีกว่าเสียไปทุกอย่างเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูอันนี้คือสิ่งที่เราควรลด แต่มาดูสิ่งที่เราควรเพิ่ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรเพิ่ม ครอบครัว บางคนอาจจะทุ่มเทแรงกายแรงใจทำอะไรหลายๆอย่างจนหมดเวลาไปกับการให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับครอบครัว หน่อยมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวทุกวันนี้หน่อยว่ามันน้อยลง น้อยลงทั้งในเรื่องของการมีโลกโซเชียลอยู่บ้านเดียวกันต่างคนต่างกดโทรศัพท์ต่างคนต่างอยู่คนละมุมต่างคนต่างทำในสิ่งที่อยู่ในโลกของตัวเอง จนบางทีเนี่ยหน่อยหน่อยคิดว่าการที่เราเนี่ยสามารถที่จะวางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ โซ social detox เนาะ เป็นการลดการใช้โซเชียล อยู่กับในโลกแห่งความเป็นจริง อยู่กับคนรอบข้าง ให้เวลากับครอบครัว ให้เวลากับบุตรหลานบริวารนะคะ คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะว่าเวลาของแต่ละคนเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนมีเวลาที่มากน้อยแตกต่างกันแค่ไหน แต่ณเวลานี้สิ่งที่เราควรที่จะเพิ่มให้กับตัวเองคือการได้ชาร์จพลัง อยู่กับคนที่รัก อยู่กับคนที่เหมือนกับแบบต่างคนก็ต่างแบบอยากให้เวลาแก่กัน แต่พอมองไปอีกคนนึงแล้วยังเห็นเล่นโทรศัพท์ เล่นเกมอยู่ในโลกของตัวเองอยู่ เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราก็เลยต้องจับโทรศัพท์อยู่ในมุมของตัวเราเอง ทั้งๆที่เอาจริงๆแล้วเราก็อาจจะอยากที่จะเข้าไปหา อยากที่จะเข้าไป อ่า มีปฏิสัมพันธ์ไปเที่ยวด้วยกัน ไปทานอาหารร่วมกัน ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ outdoor indoor อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่จะพาคุณขับเคลื่อนไปได้หลังจากนี้เลยก็คือความสัมพันธ์ความสุขแล้วก็พลังที่มาจากคนที่เรารักนั่นก็คือครอบครัว หรือกัลยาณมิตรเพื่อนคู่คิดของเรานี่เองนะคะ อย่าอยู่กับโทรศัพท์ อย่าอยู่กับโลกโซเชียลมากเกินไปจนคุณปล่อยปละละเลยคนที่คุณควรให้ความสำคัญนะคะ นี่คือสิ่งที่ควรที่จะเพิ่มที่จะเริ่มต้น ที่จะให้ความสำคัญนะคะอ่ะใบที่สองมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ บอกว่าควรจะเริ่มควรจะเพิ่มเรื่องอะไร ลางสังหรณ์ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัญมีทรายสัญชาตญาณมีการหยั่งรู้หรือว่ามีความเชื่อในเรื่องของลางสังหรณ์ลางบอกเหตุสิ่งต่างๆนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งอันนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ไม่ใช่มาบอกแค่ลางสังหรณ์หรือว่าเรื่องที่มองไม่เห็นอย่างเดียวนะคะ มันเป็นในลักษณะของการที่คุณจะทำอะไร ขอให้เพิ่มอย่างหนึ่งคือเพิ่มความระมัดระวัง หรือรับฟังคำ แนะนำรับฟังหยุดพัก รับฟังคำ เขาเรียกว่าอะไรอะ คำข้อเสนอ หรือว่าข้อห้าม หรือว่าสิ่งที่คนรอบข้าง หรือคนที่รักเรา คนที่หวังดีกับเรา คนที่ใกล้ชิดกับเราเนี่ย เขาเสนอ ขอให้คุณหยุดพัก รับฟังบ้าง เพราะบางอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ แต่ว่าเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์มาก่อน แล้วเขาถึงได้ห้าม หรือได้หยุดยั้งคุณเอาไว้ในการที่จะตัดสินใจทำอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ต่อชีวิต หรือว่ามีผลต่อชีวิตในอนาคต หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาห้ามคุณแล้วคุณฟังเนี่ยมันก็คงจะดี เพราะฉะนั้นหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าสิ่งที่เราควรที่จะเริ่มสิ่งที่เราควรที่จะเพิ่มเติมเลยก็คือ จากนี้ไปจะทำอะไร ขอให้หยุดไตร่ตรองคิดพินิจพิจารณาคำที่คนที่เขารักเราเนี่ย ห้ามปรามบอกกล่าวหรือว่ามาแนะนำเพราะว่าทุกคนหน่อยเชื่อว่ามีคนที่เรารักมีคนที่รักเราอย่างจริงใจเขาไม่ได้อยากเห็นเราพลาดพลั้งกับสิ่งที่เราจะทำในชีวิตหรอกค่ะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เขาห้ามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าลองหยุดพินิจพิจารณาคิดทบทวนดูใหม่อีกทีก่อนไหม เนี่ย ก็ขอให้คุณจงจงจงหยุดแล้วก็พินิจพิจารณาไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดแต่ก็ถ้าบางอย่างมันมันมันยังไม่ต้องทำอย่างรวดเร็วก็ได้เนี่ยคุณก็ลองเชื่อแล้วก็ลองฟังเขาดูเผื่อบางทีมันจะเป็นประโยชน์แล้วสุดท้ายเมื่อถึงจังหวะเวลานั้นคุณอาจจะได้หันกลับมาแล้วบอกว่าขอบคุณที่ห้ามเราไว้ขอบคุณที่แนะนำขอบคุณที่บอกที่กล่าวคุณเอาไว้ก็ได้ นะคะอ่ะอีกใบหนึ่งสิ่งใดที่ควรที่จะเริ่มหรือควรที่จะเพิ่ม นะคะ มีทางออก <laughs> หน่อยเห็นไพ่อันนี้ทีไรแล้วหน่อยรู้สึกขำ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วทำอะไรแบบจับหลายอย่างหลายมือหลายทิศหลายทางทั้งลืมเวลาให้กับคนรอบข้างคนที่เรารักทั้งทำอะไรจนไม่ได้ฟังคำพูดของคนอื่นและที่สำคัญก็คือบางอย่างคุณทำอะไรรีบร้อนเกินไป บางอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะบางอย่างมันก็มีทางออกบางอย่างมันมีคำตอบบางอย่างมันมีสิ่งที่เรียกว่ามันมีเป้าหมายของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณไม่รู้หรืออะไรที่คุณไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญน่ะขอให้คุณหยุดพักแล้วลองคิดทบทวนนะคะเพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าลิงเนี่ยที่มันนั่งอยู่เนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าไม่รู้ว่าเราจะรีบไปทำไมเพราะว่าจริงๆแล้วทางออกของมันมันก็อาจจะไปอีกนิดนึงมันอาจจะเจอทางออกก็ได้มันอาจจะรู้อะไรมากกว่าเราก็ได้เพราะฉะนั้นเลยก็คือสิ่งที่เห็นในภาพนี้มันเป็นในลักษณะของการที่ คุณยังไม่ได้ลองหรือการที่คุณอาจจะยังศึกษาอะไรไม่มากพอแล้วลงมือทำเลย นะคะซึ่งบางทีคำตอบที่ได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่สมเหตุสมผลหรือว่ามันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราได้โจทย์ปัญหาชีวิตมาหรือว่าข้อสงสัยหรือว่าเจออุปสรรคอะไรบางอย่างก่อนที่คุณจะตัดสินใจให้คำตอบหรือว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ตกลงปรงใจอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราหาข้อมูลเพิ่มเติมการที่เราหาสิ่งที่มาอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเอามาเติมเต็มเพื่อที่เราจะได้ใช้ในการพินิจพิจารณาเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราหาคำตอบหรือว่าหาทางออกได้สวยงามสวยหรูกว่านี้ก็ได้นะคะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกนะคะเพื่อนๆเอาเป็นว่าใครที่พบเห็นคลิปนี้นะคะหน่อยก็ หน่อยแล้วแต่หน่อยจะคิดว่าหน่อยจะทำอ่าเนื้อเรื่องประมาณไหน เพราะบางวันก็คิดไม่ออกก็ให้ไพ่บอกเล่าบ้างอะไรบ้าง แต่พอดีวันนี้หน่อยอยากเปิดในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ มีอะไรอยากที่จะให้เราลด แล้วก็มีอะไรอยากที่จะให้เราเพิ่มนะคะ หรือว่าเริ่มต้นทำลงมือทำได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้าย ขอให้พิมพ์คำว่า อืม ความสุขในชีวิตนะคะเห็นภาพครอบครัวแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความสุขในชีวิตนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย